สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อนั่นก็คือกรณีที่เกาหลีเหนือครับ ได้ทำการส่งอาวุธต่างๆ ไปแก่รัสเซีย ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ การส่งอาวุธที่มาจากเกาหลีเหนือไปยังรัสเซียนั้นมันเกิดประโยชน์ มันเกิดประโยชน์กับเกาหลีเหนือสองด้านครับในด้านแรกเนี่ย ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซีย ในแง่ที่มีการแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกัน สองครับมันเป็นการทดสอบอาวุธของเกาหลีเหนือ ไปโดยปริยายว่า อาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้นมานั้นมันมีประสิทธิภาพมากน้อยสักเพียงใด หากว่าจะนำมาสู้รบตบมือ กับชาติตะวันตกโดยเฉพาะคาบสมุทรเกาหลีครับที่เกาหลีเหนือเนี่ยก็ยังคงมีปัญหากับเกาหลีใต้ และอาวุธที่มาจากเกาหลีใต้ มันก็ได้องค์ความรู้มาจากตะวันตกนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับมันก็เลยมีการพูดถึงว่าเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับมีการส่งปืนใหญ่ อัตราจรรุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า เอ็ม หนึ่งเก้าแปดเก้า เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากครับมีขนาดลำกล้องก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มม มันแตกต่างจากปืนใหญ่อัตราจรในฝั่งรัสเซีย มีขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบสองหรือแม้แต่ในฝั่งนาโต้ก็มีขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ด้วยลำกล้องขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มม นะครับมันก็จะส่งผลทำให้ปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับสามารถยิงได้ไกลนั่นเอง จากกระสุนพิเศษ เขาบอกว่าสามารถ ยิงเข้าไปยังเป้าหมายได้ไกลถึงหกสิบกิโลเมตร ทีนี้มันก็เลยมีภาพการบรรทุกปืนใหญ่อัตราจรรุ่นนี้ไปครับบนดินแดนของรัสเซีย แต่ก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดณสถานที่ใดสักแห่งหนึ่ง ก็ไม่สามารถทำการตรวจสอบได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่ สื่อเนี่ยต้องการจะบ่งบอกก็คือว่านี่อาจจะไม่ได้เป็นครั้งแรกครับที่ เกาหลีเหนือนั้นมีการส่งอาวุธให้แก่รัสเซีย เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเกาหลีเหนือเนี่ยก็เคยเริ่มกระบวนการส่งกระสุนปืนใหญ่ หรือแม้แต่อาวุธอื่นๆไปให้แก่กองทัพรัสเซีย ก็ถือว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางทหารที่มันเติบโตมากขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศแม้ว่ามันจะมีมาตรการคว่ำบาตรที่มาจากต่างชาติแล้วก็พุ่งตรงมายังเกาหลีเหนือและรัสเซียที่ขัดขวางไม่ให้เข้าถึงเทคโนโลยี หรือแม้แต่เสบียงทางทหารที่มาจากชาติตะวันตกต่อรัสเซียได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือเนี่ย ได้กลายเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญ ของรัสเซียครับ ในการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปให้แก่รัสเซีย ทีนี้การส่งมอบเหล่านี้ก็จะรวมถึงการส่งกระสุนปืนใหญ่ด้วยครับ เพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเคยได้มีการส่งกระสุนปืนใหญ่เป็นเป็นจำนวนอย่างมากที่สุดแล้วครับ ก็มาเพื่อการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซีย นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีการชี้ไปเห็นว่าการจัดหาเทคโนโลยีทางทหารอื่นๆนะฮะ รวมถึงกระสุนปืนใหญ่ที่มีระบบนำวิถีเนี่ยนะครับให้แก่รัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือกันระหว่างทั้งสองประเทศนี้ ทีนี้แหล่งข่าวเขาก็บอกว่าการส่งอาวุธแบบนี้ไปนะครับ มันผ่านช่องทางแบบลับๆ ซึ่งช่องทางดังกล่าวเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศได้ นอกจากนี้ครับก็ยังมีการเข้าไปตรวจพบว่าเรือบรรทุกสินค้าบางลำเนี่ยมันมีการบรรทุกกระสุน แล้วก็เทคโนโลยีด้านการทหารเต็มลำเรือไปหมด โดยเฉพาะน่านน้ำสากลนะครับ มันก็เป็นข้อบ่งชี้ให้เห็นว่าเกาหลีเหนือนั้นมีการค้าขายอาวุธดังกล่าว ไปยังประเทศที่สามด้วยครับนะนักวิเคราะห์ได้มีการพูดถึงว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังสร้างความแข็งแกร่งให้แก่รัสเซีย โดยเฉพาะดุลอำนาจทางทหาร เกี่ยวกับบริบทที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครน และก็ความต้องการอาวุธที่มันมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในระยะยาวเนี่ยแม้ว่ามันจะเกิดแรงจูงใจหลัก อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมีการพูดถึงก็คือว่าการส่งอาวุธแบบนี้นะครับ มันเป็นเพื่อการมาทดสอบอาวุธของตนเองในสภาวะการสู้รบจริง เกาหลีเหนือเนี่ยก็ถือว่ามีความทะเยอทะยานสูงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกเหนือจากนี้ครับเกาหลีเหนือเนี่ยยังได้มีการส่งทหารเข้ามาร่วมรบกับรัสเซีย มันก็เป็นการแสดงบทบาทให้เห็นแล้วว่าความร่วมมือกันครับระหว่างสองชาติเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นมากน้อยสักเพียงใด ทีนี้เรื่องของปืนใหญ่ฮาวอิเซอร์นะครับที่เกาหลีเหนือส่งให้รัสเซียนั้น อย่างที่กล่าวว่าไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นบริเวณตรงไหนนะครับ แต่ว่ารูปภาพที่มัน capture ออกมาได้เนี่ยมันเป็นเครื่องบ่งบอกว่าการส่งปืนใหญ่นั้นมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้เรื่องของปืนใหญ่แบบอัตราจรเคลื่อนที่ได้รุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าแปดเก้า ของเกาหลีเหนือนั้น จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการผลิตภายในประเทศนะครับ และพวกมันก็ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากปืนใหญ่ สอง เอส สาม ในสมัยโซเวียตครับ ด้วยลำกล้องที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มม ก็สามารถทำให้ปืนใหญ่รุ่นนี้ครับ ยิงกระสุนออกไปได้ไกลถึง หกสิบ กิโลเมตร หากว่าใช้กระสุนพิเศษ แม้ว่าปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับ บางทีเนี่ยอาจจะมีการวิเคราะห์ว่ายังไม่มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่มีความทันสมัยเหมือนกับในปัจจุบันนี้ แต่ว่ามันมีระบบเล็งแบบอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ควบคุมการเล็งสามารถยิงได้อย่างรวดเร็ว แล้วมันก็มีกลไกในการมารักษาเสถียรภาพของปืนครับ ที่สามารถสร้างความสมดุลได้ นอกเหนือจากนี้นะครับ ปืนใหญ่อัตราจร เอ็ม หนึ่งเก้าแปดเก้า นั้นยังมีการใช้อุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการสังเกตการณ์และการนำทาง ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะมีคุณภาพสูงในการค้นหาเป้าหมาย และตอบสนองเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ปืนรุ่นนี้ครับก็ใช้ได้ทั้งกระสุนแบบระเบิดแรงสูง รุ่น standard หรือแม้แต่กระสุนแบบ thermobaric ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับการเข้าไปทำลายบังเกอร์ของฝั่งศัตรูนั่นเองครับ